เนื้อหาในคลิปเป็นเหตุการณ์จริงและอ้างอิงจากเรื่องจริงอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น เนื้อหาอาจมีความรุนแรงหรือถ้อยคำไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมและรับฟัง ทั้งนี้เนื้อหาจัดทำขึ้นจากความสนใจของผู้จัดทำเป็นหลัก ผิดพลาดประการใดผู้จัดทำกราบขออภัยมาณที่นี้
Rooftopper หรือนักปีนตึกมือเปล่า แล้วถ่ายภาพเซลฟี่ มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นอย่างน้อย ซึ่งอาศัยความกล้าหาญในการปีนและถ่ายภาพใจกลางเมือง เพื่อเก็บภาพทิวทัศน์อันน่าทึ่งจากด้านบน ในตอนแรก ภาพทั่วไปที่ถ่ายโดย rooftoppers มักจะเป็นภาพถ่ายขาและเท้าของพวกเขา ห้อยอยู่เหนือขอบของอาคารสูง โดยมีถนนในเมืองอยู่ด้านล่าง เมื่อได้รับความนิยมและรายได้ rooftoppers เองก็ต้องเพิ่มความเสี่ยงเช่นกัน ช่างภาพจะจับภาพเพื่อนที่กำลังเดินอยู่บนขอบอาคาร ตั้งอยู่บนยอดเครน และบางครั้งก็ห้อยลงมาจากนั่งร้านอาคารสูง โซเชียลมีเดียเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในความนิยมของ rooftoppers เนื่องจากมีผู้คนเข้าติดตาม Instagram Twitter มากขึ้น ผู้บรรยายจะขอหยิบยกเรื่องราว rooftoppers สองคน ที่เสียชีวิตจากความผิดพลาดขณะถ่ายทำเพื่อเป็นอุทาหรณ์และกรณีศึกษา หนุ่มชาวจีนผู้โด่งดังจากการท้าความตาย ถ่ายภาพเซลฟี่บนตึกสูงได้เสียชีวิตลง ด้วยวัยแค่ ยี่สิบหก ปี จากอุบัติเหตุตกตึก ระหว่างการปีนขึ้นไปถ่ายภาพที่ฉางซา wu yongning มีผู้ติดตามเกือบ หกหมื่น คนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเว่ยป๋อ จากวิดีโอสั้นที่น่าทึ่งของเขา ที่แสดงให้เห็นว่าเขาเกาะอยู่บนยอดอาคารสูง โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยมีรายงานว่าเขาทำเงินได้อย่างน้อย ห้าแสนห้าหมื่น หยวน หรือ สองล้านห้าแสน บาทโดยประมาณ จากการแชร์คลิปของเขาบนแพลตฟอร์ม เว็บไซต์ China Global Television Network ของจีนแผ่นดินใหญ่ ได้เปิดเผยว่า หนุ่มคนดัง wu yongning ได้เสียชีวิตลงแล้วจริงๆ อย่างที่มีเสียงลือในอินเทอร์เน็ต หลังโซเชียลมีเดียของเขาไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ มาประมาณหนึ่งเดือน จึงมีกระแสกันว่า หนุ่มผู้โด่งดังจากการเซลฟี่บนที่สูงคนนี้อาจจะเสียชีวิตลงแล้ว และสุดท้ายข่าวลือก็เป็นความจริง wu yongning เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เขามีชื่อเสียงจากการถ่ายภาพและคลิปโชว์ความกล้าในการท้าความตาย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปถ่ายภาพเซลฟี่บนยอดของตึกระฟ้า ห้อยตัวลงมาจากขอบของตึกที่สูงหลายสิบชั้น หรือขึ้นเดินโชว์ลีลาผาดโผนบนที่สูง จนทำให้ไว่ป๋อของเขามีคนติดตามมากมาย พื้นเพเดิม wu yongning เป็นคนฝึกมวยจีน wu yongning เริ่มได้รับงานแสดงบทตัวประกอบในหนังและซีรีส์หลายเรื่อง แต่เขากลับมาดังจริงๆ กับการเซลฟี่บนตึกสูง โดยในชีวประวัติส่วนตัว ซึ่งเขียนในไว้ป๋อ เขาบอกว่าอยากจะท้าทายตึกระฟ้าทุกแห่งในโลก โดยไม่มีอุปกรณ์ใดๆป้องกัน แต่แล้วตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ไว้ป๋อของอูกลับเงียบ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ จนชาวเน็ตจีนเริ่มสงสัยว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา จินจิน แฟนสาวของเขายืนยันว่าเขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน และกล่าวว่าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสองจะพบกันในวันที่ สิบ พฤศจิกายน เพื่อตกลงวันแต่งงาน ตามรายงานของ Red Star News สื่อของจีน wu yongning บังเอิญตกตึกเสียชีวิต ระหว่างการท้าทายถ่ายคลิปสุดขั้วในฉางซาเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน จินจิน แฟนสาวของเขาเพิ่งทราบข้อมูลนี้จากตำรวจในวันรุ่งขึ้น เดิมทีทั้งสองต้องการหารือเกี่ยวกับวันแต่งงานในวันที่ สิบ พฤศจิกายน แต่พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุ จินจินบอกว่าทั้งสองตกหลุมรักกันหลังจากที่พบกันเมื่อเดือนกันยายน และมีความสัมพันธ์ที่ดีมาก ทั้งสองครอบครัวก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน หลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จในเช้าวันที่ แปด พฤศจิกายน wu yongning ก็ไม่เคยตอบกลับ ในตอนเย็น จินจินโทรมาและส่งข้อความ wu yongning ไม่ตอบรับ เมื่อเธอถามเพื่อนของ wu yongning ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ดังนั้นเธอจึงรีบไปที่ฉางซาเพื่อตามหา wu yongning ในวันที่ เก้า จินจินได้ทราบจากตำรวจว่า แฟนหนุ่มของเธอตกตึกเสียชีวิต โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาของวันที่ แปด พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ตำรวจในจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่า ร่างของ wu yongning ถูกค้นพบโดยคนงานทำความสะอาดกระจกอาคาร ดูเหมือนว่า wu yongning จะตกลงมาจากด้านบนที่จุดสูงสุดของอาคาร และตกลงไปที่ระเบียงชั้นบนสุด ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ตกด้านบนตึกออกไปประมาณ สิบสี่ เมตร ในช่วงเวลาที่ร่างของ wu yongning ตกกระแทกระเบียง ดูเหมือนจะไม่ตายทันที เขาปีนจากจุดที่เขาตก และย้ายตัวเองไปที่ทางออก และนั่งเสียชีวิตที่นั่น ตามรายงานของสื่อจีน สถานที่ที่ wu yongning ตกลงมาจากอาคาร หัวหยวน International Center มีความสูง สองร้อยหกสิบสาม เมตร และมีความสูงรวม หกสิบสอง ชั้น เนื่องจากคนส่วนใหญ่ในอาคารนี้สามารถขึ้นไปได้แค่ชั้น สี่สิบสี่ เท่านั้น จึงจำเป็นต้องมีบัตรห้องพัก หรือใบอนุญาตทำงานจากโรงแรมแกรนด์ไฮแอทก่อน จึงจะสามารถขึ้นลิฟต์ขึ้นไปยังชั้น หกสิบเอ็ด ได้ และชั้นบนสุดยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลอยู่ ดังนั้น จินจินแฟนสาวของ wu yongning จึงคาดเดาว่า ลิฟต์ขึ้นไปได้แค่ สี่สิบสี่ ชั้น wu yongning จึงปีนต่อขึ้นด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองคนเดียว ปีนขึ้นไปเกือบ ยี่สิบ ชั้น ในคลิปวิดีโอบันทึกการปีนตึกครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขา ถ่ายโดยโทรศัพท์มือถือของเขาที่ตั้งไว้ใกล้กับสถานที่ที่เขาตก กล้องกำลังหันหน้าไปทางอาคารที่เขากำลังปีนในเวลานั้น วิดีโอยาว สิบเก้า นาที แสดงให้เห็นว่า wu yongning ลองห้อยตัวลงจากอาคารหนึ่งครั้ง ก่อนจะกลับขึ้นไปที่บนอาคาร ในเวลาประมาณ สิบสอง นาทีต่อมา wu yongning พยายามลองครั้งที่สอง และเขาก็ดึงตัวเองขึ้นสองครั้ง ในวิดีโอจะเห็นได้ว่า wu yongning ค่อนข้างเหนื่อยล้าทางร่างกาย และเท้าของเขาแทบจะไม่ได้รับการพยุงจากผนังกระจกที่พยายามปีนขึ้นไป หลังจากยื้อและดิ้นรนประมาณ ยี่สิบ วินาที ในที่สุดเขาก็หมดแรงและตกลงไป และในช่วงเวลาที่เขาตก wu yongning ก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมา นอกจากนั้นยังมีข่าวว่าที่เขาต้องเสี่ยงตายทำเรื่องน่ากลัวแบบนี้ ก็เพื่อพยายามคว้าเงิน หนึ่งแสนหยวน หรือ สี่แสนห้าหมื่น บาทโดยประมาณ ก็เพราะหาเงินไปรักษาอาการป่วยของแม่ และเขาวางแผนจะหาเงินใช้ในงานแต่งงาน ยังไม่ชัดเจนว่าบริษัทใดสนับสนุนการกระทำครั้งนี้ แต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันที่ชัดเจนว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ การเสียชีวิตอันน่าสลดใจของ wu yongning ได้รับการถ่ายทอดสดจากแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสดของจีนไปยัง user หลายล้านคน หลังจากที่เสียชีวิตขณะพยายามดึงตัวเองขึ้นจากขอบตึกระฟ้า ในส่วนของคดี ศาลในกรุงปักกิ่งตัดสินว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสดของจีนมีส่วนรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของ wu yongning เนื่องจากสนับสนุนหรือส่งเสริมการกระทำที่เป็นอันตรายของเขา แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสดของจีนได้รับคำสั่งให้จ่ายเงิน สามหมื่น หยวน หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาทโดยประมาณให้กับครอบครัว wu yongning เทรนด์ถ่ายรูปบนตึกสูงเป็นที่นิยมทั่วโลกในเมืองที่มีการพัฒนาอย่างหนัก แม้จะมีข้อกังวลด้านความปลอดภัย แต่ rooftoppers หลายคนยืนยันว่าการใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยทำให้ประสบการณ์ในการปีนลดลง ช่วงเวลาที่คุณเริ่มสวมอุปกรณ์นิรภัย คือช่วงเวลาที่คุณเกิดความสงสัย และเมื่อคุณมีข้อสงสัย นั่นคือช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆ อาจผิดพลาดได้ เจมส์ คิงตัน นักปีนเขาชาวอังกฤษ กล่าวกับ บี บี ซี เมื่อปีที่แล้ว มันเปลี่ยนวิธีที่คุณมองสิ่งต่างๆ อย่างสิ้นเชิง คุณมองว่าทุกอย่างเป็นไปได้มากกว่ากำแพงที่จำกัดความสามารถคุณ โดยปัจจุบันมีคนหนุ่มสาวทั่วโลกจำนวนไม่น้อย ที่หาความท้าทายในชีวิต และอาจจะสร้างรายได้ด้วยการขึ้นไปเซลฟี่ บนจุดที่อันตรายต่อชีวิต เช่นเดียวกับอู ซึ่งสำนักงานข้อมูลสุขภาพของสหรัฐได้ระบุว่า อัตราการเสียชีวิตของคนกลุ่มนี้จะมีมากถึง หนึ่งใน หกสิบ เลยทีเดียว ชีวิตสั้นเกินกว่าจะไล่ล่าตามยูนิคอร์น เป็นข้อความที่ remi lucidi โพสต์บนอินสตาแกรมไม่นานก่อนเสียชีวิต remi lucidi เป็น rooftoppers นักปีนตึกมือเปล่าชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นที่รู้จักในวงการโซเชียลมีเดียในชื่อเรมี่เอนิกมา เขาเริ่มปีนตึกสูงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และมักจะถ่ายภาพและวิดีโอจากจุดสูงสุดของอาคารต่างๆ ทั่วโลก เขาเคยถ่ายภาพจากยอดตึกสูงในเมืองต่างๆ เช่น ดูไบ ปารีส วอร์ซอ และกรุงเทพ เทรกันเตอร์ทาวเวอร์สูงที่สุดในบรรดาสามหอคอยของเกาะฮ่องกง ตั้งตระหง่านสูงขึ้นไปบนท้องฟ้ามากกว่า สองร้อยสิบเก้า เมตร มีจุดชมวิวสำหรับชมยอดเขาวิกตอเรียพีคอันเขียวขจีของเมือง และทะเลของอาคารสูงด้านล่าง ตึกเทรกันเตอร์ทาวเวอร์เคยถูกจัดเป็นตึกสำหรับพักอาศัยที่สูงสุดในโลก ก่อนจะโดนทรัมป์เวิลด์ทาวเวอร์ในนิวยอร์กทำลายสถิติในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักปีนตึกชื่อดังชาวฝรั่งเศสดับสลด หลังแอบขึ้นไปถ่ายรูปบนดาดฟ้าตึก หกสิบแปด ชั้นในฮ่องกง แล้วพลัดตกลงมา วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ตำรวจฮ่องกงออกแถลงการณ์เรื่องชายชาวฝรั่งเศส ที่เชื่อว่าพลัดตกลงมาจากตึกสูงจนเสียชีวิต โดยสื่อท้องถิ่นระบุว่า ผู้เสียชีวิตคือ remi lucidi นักปีนตึกมือเปล่าวัย สามสิบ ปี เบื้องต้นไม่พบจดหมายลาตาย ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการชันสูตรศพเพื่อยืนยันสาเหตุการตายอีกครั้ง ศพของลูซิดี้ถูกพบบริเวณนอกชานของอาคารเทรกันเตอร์ทาวเวอร์ อาคารที่พักอาศัยสุดหรู สูง หกสิบแปด ชั้น หรือประมาณ สองร้อยสิบเก้า เมตร รายงานข่าวระบุว่า ผู้ตายมาที่อาคารแห่งนี้ในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม โดยอ้างกับรปภว่ามาหาเพื่อนที่อยู่บนชั้น สี่สิบ เพื่อจะแอบขึ้นไปถ่ายรูปที่ดาดฟ้า โดยจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่าลูซิดี้ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น สี่สิบเก้า ก่อนที่จะขึ้นบันไดต่อไปที่ชั้น หกสิบแปด และเปิดประตูขึ้นไปบนดาดฟ้า ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่น ลูซิดี้ถูกพบโดยแม่บ้านคนหนึ่ง ขณะกำลังทำความสะอาด เขาเคาะกระจกหน้าต่างของเพนท์เฮาส์ที่ชั้น หกสิบแปด จากภายนอก ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามขอความช่วยเหลือหลังจากที่ติดอยู่ข้างนอก แม่บ้านตกใจและโทรแจ้งตำรวจ แต่ลูซิดี้ก็พลัดตกลงมาเสียชีวิตก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบกับกล้องของเขา ซึ่งมีวิดีโอกีฬาผาดโผนที่เขาเคยทำ และในอินสตาแกรมของเขาก็มีภาพและวิดีโอเกี่ยวกับการปีนที่สูงที่มีผู้ติดตามกว่า สามพัน คน ซึ่งวิดีโอส่วนใหญ่แสดงให้เห็นว่าเขาปีนขึ้นไปโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นิรภัยใดๆ โดย หก วันก่อนเขาเสียชีวิต เขาได้โพสต์ภาพจาก Times Square ใน Causeway Bay ของฮ่องกง ขณะที่เขาอยู่ที่ฮ่องกง เขาได้พักอยู่ที่โฮสเทลในจิมซาจุย ซึ่งเจ้าของบอกว่าเขาเป็นมิตรและก็ถ่อมตัวมาก ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบกับพาสปอร์ตและสิ่งของอื่น ๆ ของเขาที่โฮสเทล alain robert นักปีนเขาชาวฝรั่งเศส และนักปีนตึกในเมือง ซึ่งปีนเขามา ห้าสิบ ปี กล่าวว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ได้เห็นเด็กหนุ่ม rooftoppers เช่น lucidi เสียชีวิต โดยบอกว่าผู้สนใจรักวัฒนธรรมย่อย มักไม่ใช่นักปีนเขาที่ได้รับการฝึกฝน แต่เป็นแค่ช่างภาพในโซเชียลมีเดีย พวกเขาไม่ได้เริ่มปีนตึกขึ้นไป โดยเริ่มจากด้านล่างของอาคาร แต่พวกเขากำลังขึ้นลิฟต์ ใช้ทางออกดับเพลิง และถ่ายเซลฟี่โดยใช้ GoPro มันไม่เกี่ยวอะไรกับการปีนเขา และตอนนี้มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้รับการฝึกฝนเพื่อสิ่งนั้น เขากล่าว โรเบิร์ต ซึ่งใช้ชื่อเล่นว่า French Spider-Man กล่าวว่าอาชีพของเขาเองเกี่ยวข้องกับการปีนตึกที่ผิดกฎหมายหลายครั้ง แต่หลายครั้งก็ได้รับอนุมัติ เช่น เบิร์จคาลิฟาของดูไบในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก เขาบอกว่าเขาได้รับไฟเขียวจากเจ้าหน้าที่ให้ปีนเบิร์จคาลิฟา อย่างไรก็ตาม เขาจำเป็นต้องสวมสายรัด การปีนสูง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตรนั้น ใช้เวลา หก ชั่วโมง รวมทั้งยอดแหลมบนตึกด้วย โรเบิร์ตกล่าวเสริมว่าเขาเข้าใจถึงความท้าทายของความสูงสำหรับเหล่า rooftoppers แต่ก็เสียใจกับอิทธิพลของโซเชียลมีเดียด้วย ตอนที่ผมเริ่มปีนเขา ผมปีนคนเดียวตลอด ส่วนใหญ่แล้วไม่มีภาพหรือฟิล์มเลย เขากล่าว ดังนั้นคำถามคือ คนรุ่นใหม่ทุกคนกำลังทำอะไรบางอย่าง เพราะพวกเขารักมันจริง ๆ หรือเพราะพวกเขาต้องการมีชื่อเสียงกันแน่